มารับตัวเล็ก มารับตัวเล็ก กลับบ้านด้วยกันนะ เอ็นเจ เอ็นเจ สวัสดีตอนเช้าครับผม คิวคิวคิว เอ็นเจ
เนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม
คิวคิวคิว เอ็นเจ เอ็นเจ ดึกดื่นเที่ยงคืนตื่นมาขอกิน วัด ทำอะไร ปากเปียกปากแฉะขอกินทั้งวัน หนูจะพูดแล้วเหรอ พูดอะไร เอ็นเจ เอ็นเจ <laughs> ทากินคือทาไงแต่น้อเอ็นเจเอ้ย ร้อยวันพันกว่าท่า